สวัสดีครับ ส่งงานลูกค้า เจอกระจกใหม่หน่อย หมวกใบใหม่ <laughs> หล่ออ่ะ เอ็ม บี ศูนย์แปด นะครับของเวล ตัวนี้ <coughs> ปืนแรงตกยิงไม่แม่นนะ <coughs> ลูกค้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้นะ เห็นนะ เพราะว่าเป็นไกตรง ตัวนี้ <coughs> เอ่อเซียคานซัปเปอร์เหล็กเหล็กเกรดธรรมดานะครับ ไม่เหล็กเก้าสี่สี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสึกหรอ ถ้าเกิดไปแต่งมากๆก็ไม่อยู่เอาไม่ไหวนะ แต่ได้ดีตรงกระบอกสูบสแตนเลสแล้วก็จุดที่เสียที่ไม่ได้เรื่องเลยนะ คือลูกสูบลูกสูบเดิม เป็นรุ่นนี้ทุกตัวนะครับ ทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าเป็นแบบเป็นแบบเดิมเนี่ยหัวจุกๆเงี้ยนะนั่นอยู่ มันเป็นแบบไปไหน เดี๋ยวอธิบายทีหลังนะเอาเดี๋ยวส่งงานปืนก่อนนะ ตัวนี้ปรับแต่งแม่นเรียบร้อยนะครับ นั่นอยู่ของเดิมเอ่อยิงไม่แม่น เพราะชุดฮอปทำมาใหม่นะครับ ใหม่แล้วก็ไม่ได้ดีไม่ตรงสูตร ไม่รู้ว่าเขาไปเอาสูตรอะไรจากไหนมาก็ไม่รู้ไปผ่าปากร่องมามาให้เป็นของเดิมยังดีกว่า ยังพอยิงได้แม่นกว่า ไปกันใหญ่แล้ว <laughs> ใช่ใช่แต่แก้ไขให้หมดแล้วนะครับนะตัวนี้นะยิงตรงแล้วนะครับ นั่นอยู่นะสปริงเดิมก็แข็งมากก็ปรับลงมาให้ดึงง่ายๆนะครับ แล้วก็มันก็จะไหลๆเปื้อๆอย่างนี้เหมือนเดิมที่ร้าน <laughs> เนี่ยก็ร้อยยี่สิบสามสิบนะนั่นอยู่แต่ตรงนะครับสี่สิบห้าสิบเมตรนะครับได้นะครับ test หมดแล้วนะนั่นอยู่ทีนี้เราจะมาอธิบายต่อเรื่อง <coughs> ว่าทำไมปืนแรงมันตกเนี่ยนะกระบอกสูบเนี่ยงานทีเอ็นทีด้วยไม่ต่อท้ายนะของที่ร้านนะเนี่ยมันเป็นไงเพราะว่า <coughs> ยางมันเป็นเกรดต่ำพอใช้สักพักหนึ่งยางบวมนี่ครับ <coughs> มันฝืดพอฝืดมันก็แรงตก แล้วก็ตัวเนี้ยยางตัวนี้เกรดต่ำใช้นานๆเจอสปริงแข็งแตกพอแตกลมรั่วไปกันใหญ่นั่นอยู่มันแต่ท้ายนี่พอได้นะครับพอใช้ได้นะครับ งานเขาพอจะได้พอใช้ได้ทนนะครับ นั่นอยู่ท้ายสแตนเลสก็โอเคนะแต่ผิดตรงนี้ใช้ไม่ได้จบ แต่ทีนี้คือวิธีการแก้ไข <coughs> นี่เลย อ่านี่ของเบลนี่ศูนย์หนึ่ง เอ็ม ศูนย์แปด ยี่สี่ ศูนย์ห้าเนี่ยหมดเลยเนี่ยมีหมดของเราจะเป็นแบบนี้นะครับ คือยาง O-ring มันจะเป็นยางนี้ตามท้องตลาด มันจะไม่มีบวมนะครับมันยางเกรดน้ำมันนะครับ เอ็น บี อาร์ ไม่มีบวมไม่มีอะไรนะครับแต่ขาดกันจริงก็ใช้งานยิงเป็นหมื่นๆนัด <laughs> แล้วก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเยอะหมดเลยนะครับนี่นะท้ายสแตนเลสของเรานะครับ เหมือนเดิม มีปอมกันเหมือนเดิมเอาเราเจาะรูนะครับ เพื่อลดน้ำหนักให้เบา ให้วิ่งเลยวิ่งเร็ววิ่งเร็วแรงแรงแล้วก็นี่เลยดูดีๆ มันมีรูหกรูนะครับ อันเนี้ยมันทำยากเพราะมันเป็นงาน ซี เอ็น ซี ต้องเจาะเข้าไปนะครับแต่เพื่ออะไรเข้าไปครับมันจะลมวิ่งเข้าด้านหน้ามันเข้าไปดัน O-ring ด้านข้างให้ด้านตรงเนี้ยดูลินด้าน O-ring ให้ออกมา มันจะทำให้พอดีกระบอกสูบลมจะไม่เอาลูกออกด้านข้าง ก็จะไปด้านหน้าอย่างเดียวแน่สูตรพิเศษอืมอธิบายให้ฟัง <laughs> มีที่เดียวทีเดียวนะอ่ะจบนะนี่เห็นไหมเออเดี๋ยวส่งงานลูกค้านะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับ